เจ้ากรมพร้อมด้วยกำลังพลในกรมสวัสดิการทหารบกทุกคน ขอแสดงความยินดีกับ นายทหารทั้งเจ็ดนายกับที่ได้รับ การเลื่อนยศในวันนี้ เป็นสิ่งที่ ทุกนาย มุ่งหวัง สมความปรารถนาแล้ว สิ่งที่พึงปฏิบัติต่อไป ขอให้ยึด หลักสามหลักด้วยกัน หลักประการแรก หลักราชการ ในพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก หลักที่สอง นโยบายที่สำคัญของกองทัพบก ห้าประการ และหลักที่สาม อุดมการณ์ทางทหารของกองทัพบกสี่ประการ ในส่วนของอุดมการณ์ทางทหารกองทัพบกประกอบไปด้วย ความจงรักภักดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ยึดมั่นในเกียรติยศศักดิ์ศรีของทหาร และสุดท้าย เสียสละ ความจงรักภักดี ขอให้จงรักภักดีต่อสถาบัน ได้แก่ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ หาก ได้ดำเนินการ ด้วยความรับผิดชอบ งานทุกชิ้น จะออกมา อย่างมีคุณภาพ การรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของทหาร ทุกครั้ง ที่พวกเราได้รับการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง จะมีความภาคภูมิใจ มีความรู้สึกว่าเรามีเกียรติสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นขอให้ดำรงรักษาเกียรติไว้ เมื่อเรามีพึงระลึกไว้ตลอดเวลา ก็จะทำให้ ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการเป็นทหารที่ดี สุดท้าย ความเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม อย่างเช่นในสุดสัปดาห์นี้ ก็จะมีการ แพ็ค สิ่งของเพื่อ นำส่งให้กับทหารที่แนวหน้า ก็ใช้กำลังพลภายในหน่วยของเรา หลายหน่วย โดยมีกองการสงเคราะห์เป็นหลัก รวมทั้งสมาคมแม่บ้านทหารบกทุกสาขากรมสวัสดิการทหารบก นั่นก็เป็นความเสียสละอย่างหนึ่ง ที่มาปฏิบัติงาน ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หากทุกท่านปฏิบัติครบถ้วน ก็จะเป็นข้าราชการเป็นทหารอาชีพที่ดีมีเกียรติยศศักดิ์ศรี